ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้รับกล่องจากลูกค้ามานะครับ ของ OKX นะครับ มาเบิ่งไปอยู่ปกติ ภาพดับหายไปเลยนะครับ แล้วจะลองมาทดลองนะครับ กล่องมันใช้ได้จริงบ่นะครับ ผมจะลองเอาต่อสายจากแผงนะครับ จากจานดาวเทียม ต่อ แต่อัพนี่เราต้องต่อสัญญาณจานนี่ต้องเข้าแม่ก่อน ตัวแม่มันก่อน ตัวหลัก มันขากล้อง ขากล้องห่าง เขาแม่มัน แม่มันก็คือจั่งเอาไว้ถ้า นี่ก็ไว้ถ้าเป็นเสียงภาพนะครับ
ที่โรงพยาบาลนะ นี่คือพระในวัด
ของแม่ ของแม่
คุณจักรพันธ์หรือว่าผู้ใหญ่แดงนะคะ บอกว่าตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็
ของแม่มันปกติ
เฝ้าระวังกันมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากที่เก็บกระดูกท่านจะมีการนำ
แล้วที่อัพนะครับ ที่อัพ
ดูแล้วก็
จับ
ลูกบ้านที่ผมพูดนะครับ หนึ่ง
คือจั่งเอาสายนะครับ
ท่านนิวาสวันนั้นเลย
สายที่มีนะครับ สายที่เฮ็ดมา
มีการปลุกเสกนะครับ ใช่ครับ
มาจ้ำตัวนี้นะครับ มาจ้ำขั้วตัวนี้
ท่านก็
ด้านหลัง
มอบวุฒิบัตรหรือว่าตราตั้งให้กับกรรมการ
ตัวของท่านเองเนี่ย
สามารถที่อัพเองได้ ถ้ามีเครื่องแม่นะครับ
ค่อนข้างเยอะ อาจจะไปรับเชื้อมานะครับ
แล้วก็ใส่รีโมท
รายการนะ ฮ่องกงยึดเฮโรอีนจากไทยใช่ไหมฝ้าย
รีโมท รีโมท ตั้งไปที่เมนู
ซองเครื่องปรุงของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งนะคะ เข้าใจว่าซื้อไปแล้วก็เอาไปทำแบบนี้ สำหรับขบวนการค้ายาเสพติด เฮโรอีนบิ๊กล็อตมูลค่า
รหัส
275 ล้านนี่คือรายงานของศุลกากรเขตปกครองพิเศษฮ่องกงที่ยึดเฮโรอีนน้ำหนัก
04 ตัว
61 กิโลกรัม
เลื่อนไปที่
หรือว่า 275 ล้าน ส่งจากไทย ไปถึงเมื่อวันที่ 22 โดยแจ้งข้อมูลเอกสารว่าเป็นขนม
ตั้งค่าระบบ
พอเจ้าหน้าที่ศุลกากรแกะออกดู ปรากฏว่าไปเจอซอง
แล้วก็กดโอเคตรงกลาง
แล้วก็เฮโรอีนซุกซ่อนอยู่ล็อตใหญ่ที่สุดนะคะ
แล้วไปอัปเดตเครื่อง
เป็นผู้ชายสองแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคน เดี๋ยวจะขึ้นศาลเร็วๆนี้ค่ะ
P2P
ตรงเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม
ก็เริ่มครับ เริ่มแบบเราก็ต้องมาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กตัวนี้ เสียบปลั๊กตัวนี้ติดปั๊บ รออีกจักหน่อย เครื่องจะว่าเริ่ม จักเปอร์เซ็นต์ จักเปอร์เซ็นต์ไป นะครับ ฮอด 100 ครบ 100 เปอร์เซ็นต์ บางเครื่องสามารถอัพได้ บางเครื่องที่ทิ้งไว้โดนอาจจะบ่สามารถที่จะอัปโหลดได้ มึงไปดีหายครับ มีโอกาสที่จะแก้เบิ่งได้ เป็น ก็บ่ฮู้ว่าระยะเวลาอีกโดนส่ำใดนะครับ ที่มันก็เบิ่งได้ระดับหนึ่งครับ เพราะว่าบ่สามารถที่รับรองได้ว่าจะได้โดนส่ำใด แก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นจอมอนิเตอร์ซื่อๆ โทรทัศน์ห้าง อัปโหลด อาจจะได้อยู่
ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
อาจจะได้ บ่ฮู้ว่าจะเบิ่งได้บ่ อาจจะ 100 เปอร์เซ็นต์ 100 เปอร์เซ็นต์ปั๊บ เราก็ถอดปลั๊ก ปลั๊กปั๊บ เราก็ถอดสาย แล้วก็นี่ก็ลองเอาสายตัวนี้มาจ้ำกับเครื่องนี้เบิ่ง ปกติมอนิเตอร์ตัวนี้ใช้สองสาย แดงกับเหลือง ใช้แค่แดงกับเหลืองก็ได้ เครื่องรับจานเฮาทั่วไปมันจะมีอยู่สามสาย LR กับวิดีโอ เสียงซ้ายกับขวา แล้วก็มีภาพเป็นช่องสายสีเหลือง ที่สังเกตได้ง่ายนะครับ บางเทื่อสายใดสายหนึ่งขาด เราสามารถที่สับเปลี่ยนก็ได้ชั่วคราว พอเบิ่งได้เป็นแก้ไขสถานการณ์เบิ่งแค่หน้าไปก่อนนะครับ ก่อนที่ไปซื้อของแท้มาใส่ ไปซื้อของใหม่มาใส่ ต่อสายเรียบร้อยนะครับ สายขาวบ่ได้ใส่ เพราะตัวนี้ก็ต่อแค่สองเส้น ภาพกับเสียง ครับ ผมว่าอัพแล้วมันจะขึ้น มันจะเบิ่งได้บ่ มันมีแต่เสียง โลโก้ขึ้นแล้ว ก่อนอัพมันจะมีแค่เสียง บ่มีภาพ แล้วก็
คนที่ฟ้องเป็นเปิ้ล
ช่อง
วันนี้เป็นฝ่ายคุณเปิ้ลเริ่มก่อนบ้างนะคะ
ทีวี อมรินทร์
ครับ คือปัญหาคุณเปิ้ลค่อนข้างที่จะร้าวรานจิตใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการมีสามีนะคะ
กด จุดข้างเทิง
น่ารัก บันทึกภาพไว้ได้ว่าโรงงานดังกล่าวยังคงปล่อยให้มีการเข้าออกตาม
ช่อง 36
จะหนึ่งตัวก็ได้หรือสองตัวก็ดี
37
เพราะตัวที่สองรับส่วนลดต่อ 100 บาททันทีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ใครสนใจโปรโมชั่น
ต้องบอกว่าคือในส่วนผสมที่เราใส่ลงไป คือน้องออนอะมีปัญหาเหล่านี้ด้วยวัย
1 ปีเปลี่ยนมาให้ทันทีเลยจ้า
เสี่ยงต่อการสับ
วิกฤตมาก และล่าสุดครับ
ไหนให้แม่หอมแก้มซิ
ครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ